สวัสดีสมาชิกทุกท่านและก็กัลยาณมิตรทุกคน เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะนำเอาพระที่ผ่านการประกวด ได้ที่หนึ่งมาให้ได้ชมกันนะครับ ก็คือองค์ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ เป็นองค์เดียวกันกับที่อยู่ในใบประกาศนะครับ พระชุดนี้จะมีการลงรักล่องชาติและก็ปิดทองเอาไว้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว บ้างก็จะบอกว่าเป็นพระสมเด็จ ไม่ตัดปีก บ้างก็จะบอกว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมทีละองค์ มาชมองค์ที่ผ่านการประกวดก่อนนะครับ เห็นไหมครับ องค์พระจะมีความสวยงามนะครับ มีความคมชัด ไม่ว่าจะเป็นองค์พระเส้นซุ้มนะครับ ก็จะลึกชัดนะครับทำให้องค์พระดูมีมิติ ส่วนตัวแล้วผมว่าพระชุดนี้นะครับ ที่ไม่ตัดปีกนะครับ หรือว่าบางท่านก็จะบอกว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อเกินนะครับ ผมว่าความหมายนะครับคำว่าเนื้อเกินนะครับ น่าจะทำอะไรเกินหน้าเกินตาทำอะไรก็จะเด่นกว่าใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านค้าขาย เนื้อเกินก็จะมีแต่กำไรนะครับ เหลืออยู่เหลือกิน นอกจากทางด้านพุทธคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ ก็ยังมีอีกมากมายนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ ก็ถือได้ว่าเป็นพระอีกชุดหนึ่งที่มีความเข้มขลังนะครับ ครอบจักรวาลเลยทีเดียว ที่ด้านหลังขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ จะมีร่องรอยของการหลุดล่อนของชาติและก็ลักนะครับ นี่คือกาลเวลานะครับ เมื่อชาติและลักหลุดล่อนออกไปเนื้อพระก็จะเปิดทำให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เนื้อพระจะมีความเหี่ยว มีความสวยซึ้งนะครับ มีร่องรอยของนอนด้นปูไตเหี่ยวยุบย่น ต้องใช้กาลเวลานะครับ ชาติและลักถึงจะกระเทาะแล้วก็หลุดล่อนออกแบบที่เห็นนะครับ อย่างน้อยๆก็ไม่น่าจะต่ำกว่า100 กว่าปีนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อชาติและก็ลักหลุดล่อนออกไปเนื้อพระก็จะออกไปทาง หนึบนุ่มนะครับ เนื้อสมเด็จสวยเลยทีเดียว ดูยังไงก็เก่าครับ ใครดูไม่เก่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับท่านไหนที่ชื่นชอบแล้วก็ หลงไหลในเนื้อพระสมเด็จนะครับท่านเห็นเนื้อแบบนี้แล้วท่านคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ คำตอบก็ต้องอยู่ในใจของท่านอยู่แล้วว่าเก่าหรือใหม่นะครับ นี่ขนาดชาติแล้วก็ลักนะครับปิดเอาไว้นะครับ เนื้อพระยังสวยงามมีความเหี่ยวขนาดนี้ ถ้าหากไม่มีชาติแล้วก็ลักนะครับหุ้มเอาไว้ผมว่าพระชุดนี้น่าจะมีการแตก รากผักชีหรือว่าแตกลายงาไปหมดแล้วนะครับ ก็ผ่านไปนะครับองค์ที่ผ่านการประกวด ก็คือองค์นี้นะครับ เป็น องค์เดียวกันกับชุดที่ผมกำลังจะหยิบขึ้นมาให้ชมนะครับเห็นไหมครับอยู่ในชุดเดียวกันกับองค์ที่ผม เอาไปประกวดนะครับ องค์นี้ก็จะ ใหญ่กว่าองค์ที่ผ่านการประกวดเล็กน้อยนะครับแต่พิมพ์ทรงก็ไม่ต่างกัน เห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับที่ขอบด้านข้าง ร่องรอยของการแตกปรินะครับจากรอยกด ลงบล็อกแม่พิมพ์นะครับตอนที่เนื้อพระยังมันหมาดอยู่นะครับ เนื้อพระก็จะปิ้นแล้วก็จะมีร่องรอยของการแตกปรินะครับที่ขอบด้านข้างนี่คือธรรมชาตินะครับของการกด แต่ด้วยกาลเวลานะครับพระที่ผ่านเวลามา100 กว่าปีนะครับ ก็จะมีการเติมเต็มนะครับมีการงอกของ แคลนไซนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยที่มีการแตกก็จะมีการเติมเต็ม ต้องใช้กาลเวลานะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ หนอนด้นปูไต่นะครับ สวยงามจริงๆดูยังไงก็มีเสน่ห์นะครับ เนื้อสวยมากๆสำหรับพระชุดนี้ เห็นไหมครับลักและชาติก็จะมีความเหี่ยวยุบย่นนะครับ เมื่อเกิดการเหี่ยว ยุบย่นแล้วก็ปะทุขึ้นมานะครับก็จะมีการหลุดล่อนออกไปตามกาลเวลานะครับ นี่คือธรรมชาติ ของพระที่มีการลงรักและก็ลงชาติเอาไว้นะครับ พิมพ์ทรงสวยงามมากๆถ้าได้ไปอยู่ในตลับหรือว่าอยู่ในขอบนะครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับพระชุดนี้ เดี๋ยวมาชมองค์ถัดไปนะครับ เห็นไหมครับลักษณะก็จะ คล้ายๆกับวงลีนะครับ ผมว่าพระชุดนี้มีการ ตกแต่งที่ขอบนะครับเห็นไหมครับเวลาลูบดูจะละมุนมือนะครับ น่าจะมีการตกแต่งนะครับสวยให้สวยงามนะครับ ก็จะมีอยู่ พระสมเด็จที่ ไม่ตัดปีกนะครับก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ได้แต่งขอบนะครับ ก็จะมีร่องรอยของการแตกนะครับ แตกแล้วก็แยกออก เวลาจับดูก็จะสะดุดที่มือนะครับ แต่พระชุดนี้นะครับจะมุน ผมถึงวิเคราะห์ว่าน่าจะมีการ ตกแต่งนะครับตอนที่เนื้อพระยังหมาดๆอยู่ตอนที่เอาขึ้นจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ เห็นไหมครับองค์นี้ยิ่งสวยงามนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะให้มองผ่านๆนะครับ เห็นไหมครับดูการแตกปริ ดูยังไงก็เป็นธรรมชาตินะครับดูยังไงก็ดูเก่าเข้มขลัง เห็นไหมครับ ถ้าได้ไปอยู่ในตลับนะครับผมว่าองค์พระน่าจะโดดเด่น มีมิติออกมาเลยนะครับ มาชมที่องค์ที่6องค์สุดท้ายนะครับ พระชุดนี้จะมี6องค์7กับองค์ที่ ประกวดนะครับ นี่ครับดูความเป็นธรรมชาติ ทองก็จะสวยนะครับ เป็นทองโบราณ เหลืองอลามนะครับสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพระชุดนี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ มาชมที่กล้องขยายสูงดูนะครับว่า เนื้อพระจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับมาดูที่ ภาพรวมกันนะครับ เห็นไหมครับแต่ละองค์ เดี๋ยวมาชมที่กล้องขยายสูงนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็นได้ว่ามีความเก่านะครับ มีความเหี่ยวยุบย่น เห็นไหมครับ มีร่องรอยของ การตกผลึกนะครับ มีการทับซ้อนนะครับของเนื้อพระ ถือได้ว่าสวยงามแล้วก็ ดูเก่ามากๆนะครับ สำหรับพระชุดนี้ ผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมแค่องค์เดียวนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาของท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับที่เห็นเป็นแท่งขึ้นมาตามซอกต่างๆนะครับ ระหว่าง รอยต่อของชาติและก็ เนื้อพระนะครับก็จะมีเส้นพุทธคุณนะครับโผล่ขึ้นมาให้เห็นเห็นไหมครับ เส้นใสๆส่วนตัวแล้วผมว่าเป็นเส้นพุทธคุณนะครับ หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ก็ ออกมาให้ความรู้นะครับว่าเส้นที่เห็นนี่นะครับเป็นเส้นพุทธคุณ ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับร่องรอยที่ เชื่อมต่อนะครับระหว่างชาติและก็เนื้อพระก็จะมีการเติมเต็มนะครับ มีการงอกขึ้นมาเห็นไหมครับ ดูยังไงก็ธรรมชาตินะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าหากว่าท่านไหนนะครับชื่นชอบอยากจะเช่าหาไปบูชานะครับ ผมแบ่งปันนะครับ ราคาจับต้องได้ ไม่ ถือว่า แพงอะไรมากมายนะครับ ผมแบ่งปันนะครับให้บูชานะครับ ท่านที่มี ใจรักความศรัทธาในองค์พระชุดนี้นะครับ ถ้าหากว่าสนใจก็ทักมาได้นะครับที่ หรือว่าจะแอดมาที่เบอร์ 084-771-7733 ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแพมภาพไปให้ได้ชมทีละองค์นะครับ ชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอ เอาไว้ได้ องค์นี้เป็นองค์ที่ประกวดนะครับ ก็จะประมาณนี้ ทางด้านพุทธคุณนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ พระสมเด็จยิ่งไม่ตัดปีกนะครับ ก็เหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้ตั้งแต่ ข้างต้นนะครับ ทางด้านพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ สมเด็จเหนือเกินทำอะไรก็เกินหน้าเกินตา เหลืออยู่เหลือกิน ทำอะไรก็มีแต่กำไรนะครับ ถ้าหากว่าคำพูดคำจานะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ